ดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาเช่นเดิมครับ วันนี้ยามเย็นๆอย่างนี้นะครับ ก็อากาศร้อนๆแบบนี้ เรามาเจอกับเจ้าตัวนี่เลยครับ ตัวไททันครับผม Mitsubishi Triton ครับ ตัวนี้ จี แอล เอ็กซ์ นะเพื่อนนะ เป็นตัว Smart Cab นั่นแหละ ก็คือ cab เปิดได้ และที่สำคัญคือเป็นรถที่ปลดระวางมาจากการแสดงของการเช่าของ Mitsubishi Thailand นั่นเองนะครับ แล้วจะบอกเพื่อนๆว่ามีไทเทก็คือมีคอกซิ่งมาด้วยเพื่อนๆ อ่าวันนี้คลิปนี้นะครับที่เพื่อนๆหลายๆคนถามมาราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่สนใจ เพราะว่ารถมันมีอยู่แค่เก้าคันเก้าคันเท่านั้นเองเพื่อนๆ จะบอกวันนี้คือราคาที่เปิดมาจากส่วนกลางคือ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็คือคอมเมนต์มาในคลิปนี้ หรือว่าคลิปก่อนๆนะครับบอกได้เลยว่าลูกค้าของหนุ่มน้ำมนต์คนแม่นาเอาไปเลยราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลดไป หนึ่งหมื่น บาทครับ นี่จัดไปรถปี สองพันยี่สิบสอง ยางยางก็ปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อน จัดทรงเตี้ยมานะครับ คันนี้ขายแบบนี้เลยนะ จัดทรงเตี้ยมานะครับเพื่อน อันนี้มาดูรถก่อนได้ และที่สำคัญคือขายพร้อมคอกไทเทเนียมนี้ เย้ แบบนี้คือพร้อมทำมาหากินเลยเพื่อนๆ สามารถเอาไปบรรทุกผักผลไม้ ยิ่งตอนนี้ยิ่งหน้าทุเรียน นะครับ ไปเหนือก็เป็นผักกาดผักอะไรว่าไปนั่นเพื่อน ไทเท ไทเทเนียม แบบนี้ ครบครบจบจบไปนะครับ ครบครบจบจบไป มีแบบนี้แค่ นะครับเก้าคัน แล้วก็ทรงสูงคอกสูงเนี่ยนะครับเพื่อนประมาณเมตรเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ย มีอยู่แค่สองคันนั้นเพื่อนนะ คอกสูงแบบนี้นะ มีแค่สองคันเท่านั้นนะครับ ใครไวใครได้นะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผม สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เพื่อนเพื่อนคนไหนสนใจและถามผมมาอยู่ใน TikTok ชุดก่อนๆก็จัดมาเลยเพื่อนๆ ราคามาแล้ว และที่สำคัญรถกริปมาก กริปมาก สวยจริงๆ พร้อมใช้งานนั่นเพื่อนนะ พร้อมใช้งานนี่คือภายในเขานะครับ ไมล์คันนี้วิ่งอยู่แค่หมื่นกว่ากิโลเอง เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้น ให้ดูฝั่งนี้ก่อน วันนี้จะละเอียดหน่อยเพราะว่าเพื่อนๆถามมาเยอะมากนะครับ เนี่ยพลาสติกยังไม่ออกเลยไอตัวเบาะแคปอะครับเพื่อนๆ เนี่ยด้านหลังยังไม่พลาสติกยังไม่ออกเลยนะ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะ เพื่อนๆดูใครที่ จะเอารถไปทำมาหากินครับ ได้เลยราคาไม่แรงผมบอกเลย เฉพาะคอกนี่ก็หลายตังค์แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นไทเทเนียมเป็นไทเทนะครับ ไฟหน้าตัวโฉมก่อนที่จะนี่แหละครับ New Gen ก็แบบนี้เลยได้แบบนี้กาดหน้าแบบนี้นะครับ ล้อแม็กแท้นะครับ ยางก็มาจากห้างเลยเพื่อนๆจัดทรง แล้วแต่เลยใครจะไปแบกหนักก็ไปใส่ล้อผ่าได้เพื่อนๆไปใส่ล้อผ่าก็จบเลยนะครับอ่ะมาดูส่วนของเลขไมล์กันหน่อยนะครับ มาดูนี่หนึ่งหมื่นกับสี่ร้อยยี่สิบหกกิโลเพื่อนๆ คันนี้เลย สวยกริบกริบแบบนี้เนียนๆ รถแทบไม่ได้ใช้เพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นงานเป็นเป็นรถอีเวนต์นะครับ เป็นรถแต่งมาเพื่อโชว์ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไปโชว์ที่ตลาดไทยนะเพื่อนนะ แถวแถวนู่นแหละแถวบางอะไรนะรังสิตนะครับ รถเซตนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะ มีทั้งคอกสูงและคอกเตี้ยนะเพื่อนๆคอกข้างที่ผมเคยรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนั่นแหละ ก็ราคาเดียวกันหมดเลย เลือกเอา อันนี้คือบอกเลยว่ามันหาไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ราคาเบาๆแบบนี้ รถปี สองพันยี่สิบสอง หาที่ไหนแล้วครับเพื่อนเอ้ย มีอยู่แค่ เก้า คันครับ ตอนนี้ราคาเพิ่งเปิดมา ถ้าใครรีบ ก็จับจองกันได้เลย ห้าพัน บาทนะครับ ถ้าประวัติดีก็ฟรีดาวน์ไปเลย ออกรถแค่ ห้าพัน บาทเท่านั้นเอง หรือซื้อสดไปเลยเพื่อนตัดสดไปเลย ก็ไม่ต้องมีแวตนะเพื่อนนะ เสียแค่ค่าโอนค่าจัดเพิ่มอีกแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาท ก็เอารถไปใช้งานได้แล้วเพื่อน โอเค นี่แหละคือไททันตัว จี แอล เอ็กซ์ นะเพื่อนเบาะไอตัวกระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้านะครับ แล้วชุดแต่งเป็น Ralliart นะครับ ขนาดตัวอันนี้ครับการบังโคลนก็ยังเป็น Ralliart แท้ของ Mitsubishi นะครับ ตรงสติกเกอร์ใช่ติดตั้งมาจากศูนย์ Mitsubishi เลย อันนี้คือมาแล้วราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ โอเคเลยตามนั้นเลย ถ้าชอบตัดสินใจได้ก็โทรมาเลย ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หรือเหมือนเดิมครับจะคลิกนะครับใต้ลิงก์วิดีโอชุดนี้ก็ได้เช่นเดิมเหมือนกันเนาะ อันนี้ฝากไว้หน่อยเพื่อนๆสำหรับรถทำมาหากิน แล้วก็เพื่อนๆหลายท่านที่ถามเข้ามาก็ราคาเปิดมาแล้ว สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทในคลิปนี้จัดไปไปแล้วสวัสดีครับ